สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือน จากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หกวิ่งสองแล้วก็รูดสี่นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นนะคะ เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งแปด แล้วก็รูดหกนะคะ เจ็ดนะคะ แอดก็จะให้เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด ก็เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะให้แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด แล้วก็แปดสี่สี่แปดนะคะ หกนะคะ แอดก็จะให้หก ศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกห้าห้าหก แล้วก็หกแปดแปดหกนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับเจ็ดนะคะแอดก็จะชอบ เจ็ดสอง กับเจ็ดห้านะคะ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามก็เป็นตัวรองนะคะ แปดนะคะแอดก็จะชอบแปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับแปดสามนะคะ แปดศูนย์กับแปดสี่ก็เป็นตัวรองนะคะ หกนะคะแอดก็จะชอบ หกหนึ่งกับหกห้านะคะ หกศูนย์กับหกแปดก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เจ็ดเจ็ด แปดแปด แล้วก็หกหกนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สี่เจ็ดห้า หนึ่งแปดสาม หกหกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดหกนะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นงวดนี้นะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด หกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็หกห้าห้าหกนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ